ก็ใช้เป็นคัตเตอร์นะครับ เลยค่ะ ต้องเป็นคัตเตอร์คือ
สนิม
สนิม แล้วก็
เกิดจากการกัดกร่อนระหว่างตัวแม่เหล็กนะครับ
ความหนา
สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างมาอยู่กับล้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าล้อนี้ลุยน้ำมานะคะ โดนน้ำมาเราขี่รถจักรยานไฟฟ้าลุยน้ำพวกมอเตอร์ brushless มอเตอร์ hub พวกนี้มอเตอร์เขาจะอยู่ที่ล้อนะคะ เพราะฉะนั้นจะลุยน้ำไม่ได้ โดนน้ำไม่ได้นะคะ ถ้าเรารู้ว่ารถโดนน้ำให้เราแก้ไขทันทีนะคะ แก้ไขยังไง เดี๋ยวไปดูในคลิปนะคะ คลิปนี้จะมาบอกว่าถ้าลุยน้ำแล้วอะไรเสียบ้าง ถ้าจอดไว้โดยที่ไม่ดูแลรักษาอะไรจะเสียตามไปบ้าง และจะเสียเยอะแค่ไหน เดี๋ยวมาเปิดดูกันค่ะ รถคันนี้ลุยน้ำมานะคะ แล้วล้อก็ฝืด อาการที่มาคือล้อฝืด
ตัวนี้สี่สิบแปดสี่ร้อยวัตต์นะครับ
ล้อไม่หมุน ตัวนี้ สี่สิบแปดโวลต์สี่ร้อยวัตต์นะคะ
สี่ร้อย
เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะ ซึ่งมันฝืด อาการพอโดพอลุยน้ำไปได้ สักพักหนึ่งแล้วมันก็ฝืดนะคะ ใครที่ล้อฝืด ล้อไม่หมุน หมุนไม่คล่อง ค่ะ เรามาดูว่าเสียอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ช่างทองถอดให้ดูนะ ค่ะ ถอดแบบนี้เลย ถอดน็อตแล้วก็ ดึงออกแบบนี้เลยนะคะ มันค่อนข้างจะดึงยาก เพราะว่า เอฟ ซี เห็นอะไรไหมคะ มันเป็นแดงๆ นั่นคือสนิมนะคะ เป็นสนิมนะคะ เห็นไหมคะ เป็นสนิมที่ล้อนะ นี่ค่ะที่ตัวมอเตอร์นะ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความชำนาญนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูขดลวด เดี๋ยวเรามาวัดกันใช่ไหมคะช่างทอง
เอ่อ ตามเท่าที่ดูขดลวดก็ ยังปกตินะครับ ยังไม่มีสีดำนะ ยังไม่มีรอยไหม้นะครับ
ขดลวดไม่มีรอยไหม้นะคะ
แต่เซ็นเซอร์จากที่วัดตอนแรกแล้ว ก็คือค่าไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือเสียแล้วนะ
ก็คือเซ็นเซอร์เสียนะคะ
แต่วันนี้หลักๆจะมาให้ดูตรงนี้นะครับ
นี่ค่ะ
ถ้าในกรณีที่ของใครล้อฝืดล้อมีเสียงดังนะลุยน้ำมา
ล้อฝืด ล้อมีเสียงดังหลังจากที่ลุยน้ำมาเนาะ เพราะว่าล้อพวกนี้เขาจะไม่ถูกกับน้ำนะคะ ถ้าโดนน้ำเมื่อไหร่แม่เหล็กจะพอง แล้วก็ตามด้วย เดี๋ยวให้ช่างทองขูดให้ดูนะคะ
นะครับ ก็ใช้เป็นคัตเตอร์นะครับ นะครับ เห็นไหมเยอะมากนะ
เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ทองหันมาทางนี้ค่ะ โอเคค่ะ ขูดเลยค่ะ ต้องเป็นคัตเตอร์นะคะ ซึ่งพวกนี้เขาคือ
สนิม
สนิม แล้วก็
ที่เกิดจากการกัดกร่อนนะครับ ของระหว่างตัวแม่เหล็กนะครับ ตัวแม่เหล็กตัวนี้มันเขาสามารถพองตัวนะครับพองตัวแล้วก็ หลุดออกมาเป็นสนิมแบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้
เป็นสนิมนะคะ เขาจะติดอยู่กับแม่เหล็กเลยนะทุกคน เดี๋ยวค่ะช่างทองเยอะทองอย่าเพิ่งขูดนะ จะถ่ายให้ดูแบบที่ ที่ยังไม่ได้ขูด
เนี่ยนะครับ
นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาฟูฟูขึ้นเลยนะ
ก็ ค่อยๆขูดนะครับเพราะว่าแรงดูดเขาเยอะนะใบมีดอาจจะบาดมือเราได้นะครับ
ใบมีดอาจจะหักแล้วก็กระเด็นได้นะ ใช่ไหม
เห็นนะครับก็ขูด ไปเรื่อยๆแต่เขายังไม่หมดนะครับนะ
เราจะต้องทำให้มันสะอาดเอี่ยมเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูนะช่างทองจะต้องทำแบบ ให้แบบเลื่อมเลยนะคะ เพราะว่ามอเตอร์บัสเลสมันจะต้องหน้าสัมผัสเขาจะต้องเลื่อมเลยนะคะ ตรงแม่เหล็กนะ
แต่แนะนำไม่ไม่ให้ใช้พวกแปรงลวดอะไรพวกนี้เข้าไปขัดนะครับ เพราะว่า เขาจะมีการสึกกร่อนได้นะครับ ให้เราทำการขูดทำความสะอาดก็พอนะ
เห็นไหมคะว่าข้างในเขาจะแดงเลยนะ
แล้วก็ไม่แนะนำ
นี่ที่ช่างทอง
ไม่แนะนำให้ใช้ลมเป่านะครับเพราะว่ามันอาจจะ
ไม่แนะนำนะคะ
อาจจะเข้าปอดเข้าอะไรเรานะครับ ฟุ้งกระจายไปทั่วนะครับตรงนี้
ขอดูใกล้ๆ
ตอนนี้รอบที่สองแล้วนะครับก็ค่อยๆขูด ตัวนี้เขาจะดูดนะครับ การขูดก็จะยากนิดนึง
เพราะว่าเขาเป็นแม่เหล็กเนาะเขาก็จะดูด ที่ต้องทำคลิปนี้มาให้ เอฟ ซี ได้รับชมเพราะว่ามีคำถาม โทรมาถามเมียช่างไลน์มาถามเมียช่างเยอะมากนะคะ ว่ารถไปลุยน้ำมา แล้วอยู่ดีๆล้อมันก็ฝืดล้อก็ไม่หมุนเนี่ยแหละค่ะ เกิดสนิมนะคะ แล้วก็เราไม่รู้ว่าเขาเกิดสนิมล้อฝืดเราก็ยังใช้พอใช้ปุ๊บกล่องจะช็อตทันทีเลยนะ คือกล่องเสียเป็นอันดับแรกเลยนะคะ แต่คันนี้ ล้อนี้ทะลุไปถึงเซ็นเซอร์นะคะ ต้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์ด้วยนะ ก็เดี๋ยวเป็น อี พี สอง จะเปลี่ยนเซ็นเซอร์ให้ดูนะคะ จะมาดูการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ แล้วก็ประกอบลองล้อหมุนติ้วติ้วให้ดูนะ คลิปนี้ก็ขอเดี๋ยวเมียช่างจะถ่ายให้ดู สาเหตุนะคะ แล้วก็ใครที่มีอาการแบบนี้ก็ เนี่ยแหละค่ะ ถ้าถอดออกมาก็จะเห็นแบบนี้เลย อย่าทิ้งไว้นานนะคะ ถ้าลุยน้ำมาเรารู้อยู่แล้วว่ารถเราลุยน้ำมา เนาะ ต้องทำให้เขาแห้งนะ ต้องหลีกเลี่ยงน้ำนะคะ รถไฟฟ้าไม่ถูกกับน้ำนะคะ
ตัวนี้น้ำไม่น้ำไม่ได้เข้านะ คิดว่าน่าจะเป็นความชื้น เพราะเขาจะมีซีลอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว จะเป็นความชื้นนะครับพวกนี้นะ
ความชื้นก็ไม่ได้นะคะ มอเตอร์ทุกชนิดอะค่ะ ไม่ถูกกับน้ำ
เห็นไหมตัวนี้ก็มีซีลอยู่นะ
ไม่ถูก ผ่านไม่ได้ แล้วเป็นความชื้นเข้าไปก็ค่อยๆสะสมนะคะ
เพราะว่าถ้า
สนิมก็ค่อยๆสะสมเหมือนกันเนาะ
ถ้าในกรณีน้ำเข้านะครับ มอเตอร์พวกนี้ ถ้าเขาเข้าไปได้เนี่ย เขาจะออกไม่ได้นะ น้ำเขาจะออกยากมากเลย แต่ตัวนี้น่าจะเป็นความชื้นครับ
เพราะจริงๆ ถ้าถ้า ถอดออกมาแบบนี้ให้ให้คือต่อให้ลูกค้าบอกว่าไม่ได้ลุยน้ำมา ก็ต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับน้ำแน่นอน เพราะว่า จากมอเตอร์คือมันเป็นสนิมเนาะช่างทองเนาะธรรมดาถ้า เอฟ ซี เคยเห็นนะคะ เวลาช่างทองถอดมอเตอร์นะ มันจะใสปิ้งเลยนะคะ แม่เหล็กจะเงาวิบเลยค่ะ เพราะว่ามันหมุน เนาะมันเป็นหน้าสัมผัสที่ต้องเสียดสีกับตัวทุ่นตรงนี้ ตลอดเวลา ที่ใช้งานมอเตอร์เนาะแต่ตอนนี้คือมันแดงเลยนะคะ
ก็จะขูดอย่างนี้นะครับ สามรอบสี่รอบ
ก็ขูดไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยว
ครับ ส่วนคัตเตอร์ก็ให้ใช้ดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ดีเดี๋ยวมันบาดมือเอาได้นะ คัต
ขูดแบบนี้เลย
คัตเตอร์มันอ่อนนะ แล้วมันอ่อนแล้วมันหักแล้วมันบาดมือ ก็เดี๋ยวก็จะใช้เป็น เป็นน้ำมันนะครับ มาเช็ดคราบเหลืองๆออกนะครับ แล้วก็ทำการพ่นสีนะครับ ก่อนจะประกอบ ก็ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ เดี๋ยวจะเช็ดออกแล้ว
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวช่างทองไปเอาผ้ามาเช็ดให้ดูนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะได้รู้นะคะ แล้วก็ได้เห็นเนาะว่า ถ้ารถที่ถ้าใครที่ใช้รถจักรยานไฟฟ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าอยู่นะคะ ก็หลีกเลี่ยงน้ำจะดีที่สุดนะคะ จอดไว้หน้าบ้านแล้วมีฝนตกนะคะ หรือมีละอองฝนก็ไม่ได้นะคะเนาะต้องดูแลบำรุงรักษาเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นระบบไฟฟ้านะ คลิปนี้ก็มาแนะนำนะคะ ฝากแชร์ด้วยค่ะ เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ คลิปนี้เนาะ ทินเนอร์ค่ะ ใส่ผ้า แล้วก็ค่อยๆเช็ดนะคะ เราต้องขูดเขาก่อนนะคะ ขูดให้เกลี้ยงแบบนี้ก่อนนะ หรือจะขูดกว่านี้ก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะเช็ดนะ ขวดนี้คือทินเนอร์นะคะเนาะ ใส่ขวดเล็กๆนะคะ เราต้องขูดก่อนนะคะ เอาทินเนอร์มาเช็ดเลยไม่ได้นะคะ ต้องทำตามขั้นตอนนี้เป๊ะๆเลยนะ ความเปื้อนของเขานะ แล้วก็มีอยู่ตรงนี้อีกกอง ใหญ่ๆกองหนึ่งเลยนะคะ คือถ้ามันฝืดให้เราหาสาเหตุเลยนะคะ พวกล้อพวกนี้อย่าไปฝืนเขานะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้น มีเขาล้อหยุดหมุนขี่ไปดีๆแล้วหยุดหมุนให้เราหยุดแล้วก็เช็คล้อเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเสียเงินน้อยค่ะ อาจจะ ตอนแรกเลยก็เป็นแค่กล่องเป็นแค่เซ็นเซอร์นะคะ จะไม่ถึงมอเตอร์แน่นอน ถ้าไม่ฝืน ถ้าไม่มีการฝืนมอเตอร์จะไม่ไหม้นะคะ ไม่เกินกำลังมอเตอร์จะไม่ไหม้นะคะ เดี๋ยวให้ช่างทองเช็ดค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเนาะ
ก็เช็ดให้เขาสะอาดมากที่สุดนะครับ แล้วก็จะทำการ พ่นสีนะครับพ่นสีไว้
อืมโอเค ถ้าอย่างนั้นเมียช่างจะตัดคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี สองเนาะ อี พี สองก็เป็นการ
ก็ เดี๋ยวจะพ่นสีให้ดูแล้วมาดูตอนพ่นสีเสร็จ
โอเค ช่างทองจะให้ดูพ่นสีด้วยค่ะ โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสดๆเลยนะคะ ไม่ได้เตรียมงานคือเป็นงานจริงๆนะคะ ก็คือเมียช่างจะจบ แต่ว่าช่างทองไม่ยอมจบ ก็ไปดูกันต่อค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนพ่นสีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการพ่นสีนะคะ ตอนนี้ช่างทองได้ใช้ หุ้มนะคะเพื่อกันสีเนาะ
อืม
แล้วก็ข้างในเป็นไมล่านะคะ
ก็เป็นกระดาษอะไรก็ได้นะครับปิดกัน
เป็นไมล่า เป็นกระดาษอะไรก็ได้นะคะ ปิดไว้เพราะเราจะพ่นแค่แม่เหล็ก
กัน ส่วนที่มันไม่ใช่แม่เหล็กนะ
ตัวนี้เป็นสีทองนะคะ สีอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
สีอะไรก็ได้ครับที่เป็นแบบนี้
หมายถึงว่าจะเอาสีส้ม สีเขียว สีแดงก็ได้นะคะ ไม่ใช่สีอะไรก็ได้เนี่ยค่ะ
ก็เอา
เป็นสีสเปรย์แบบนี้นะคะ อันนี้ที่ร้านมีสีทองนะคะ ก็ใช้สีทอง ความหนาของสีก็ตามนี้เลยนะ มีช่างถ่ายหน้างานให้ดูจริงๆเลยค่ะ ล้อนี้มาจากอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ ลูกค้าเดินทางมาด้วยตัวเองเนาะ เมียช่างอยู่อำเภอหนองเรือค่ะ จังหวัดขอนแก่น ลูกค้าอยู่ในตัวเมืองเลยนะ เอามา ทิ้งไว้ให้นะคะ ก็รอตามคิวเนาะ นี่ค่ะพ่นพ่นแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น
ครับผมก็เสร็จ
ใช่ไหมคะรอให้สีแห้งนะคะ แล้วเราก็จะไปจัดการตัวนี้ค่ะ เซ็นเซอร์ นะคะ พอเปลี่ยนเซ็นเซอร์เสร็จเดี๋ยวเราจะมาลองประกอบแล้วก็ดู มอเตอร์หมุนกันใน อี พี สอง นะคะ ใครอยากรู้ก็ต้องรอชม อี พี สอง นะคะ ถ้าคลิปนี้ลงได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ อี พี สอง จะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ แต่ถ้าคลิปนี้เพิ่งลงไปวันสองวันสามวัน อี พี สอง จะยังไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าจะตามสเต็ปงานของช่างทองนะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี สอง นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นพันมอเตอร์ ดี ซี นะคะ ก็รอติดตามรับชมได้เลยจ้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ